สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็สู่รายการที่เจ็ดเกมคัตติ้งเอลชาร์แคสนั่นเองนะฮะอยู่กับเกม ที่โลกออฟนิเวอร์สเวอร์กาลีนาคนออนไลน์เท่านี้นะครับ เวลาเท่านี้วันที่ยี่สิบสองนะฮะ ปิดนะครับ โอเคครับมีกิจกรรมเอ่อ เอ่อเล่น ยี่สิบห้า Matchmaking Game for Snowman เค ซี เอส นั่นเองนะครับ ยกเว้น Mid War นะฮะ ฮะ แพ้จนไม่รู้จะแพ้ยังไงแล้วนะครับ คือ อ่ะหนึ่งในสามอ่ะ ชนะหนึ่งอ่ะ โอเค แค่นั้นจบนะครับ วันนี้ <coughs> วันนี้เราจะมารีวิวโลสโลนโซนนะฮะ โลโซนนี่เฮียนะครับ เมื่อกี้เอ่อขออภัยนะฮะ เมื่อกี้เกิดอาการเอ่อเลอนะครับ โลสโตนโลนโลโลน แล้วแต่จะอ่านนะครับ ส่วนใหญ่ก็เรียกตัวใหม่ตัวใหม่นะฮะนะครับ มี skill ดังนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่นะฮะ ถ้าใครอ่านประวัติมาครับ ก็จะเป็นประวัติก็จะเป็นสร้างมาโดยด็อกเตอร์รีพอลเซอร์หรือด็อกเตอร์แวนนะอีนี่สร้าง อ่าไอ้ด็อกเตอร์สร้างไอ้ตัวนี้ขึ้นมาครับนะฮะ อ่าด้วยล็อกเก็ตเดียวครับ เป็นเปิดดีนะครับ ยังยังไม่ skill ครับ ก็เป็น เป็นอ่า Hellbroune เนี่ยฝั่งขวา Hellbroune Strength มี melee ตีใกล้ อ่าตีใกล้นะครับ เป็นลูกดาบนะฮะแล้วก็ แล้วก็อะไรอีก นี่ไง melee initiator เปิดนะครับ มีเล่นไอ้สัตว์ เขาไม่ได้ยินเราหรอก อีนะครับ แล้ว นะฮะ insert damage of hit อะไร โอ้โห ไปที่พาแพ้สัตว์ไม่ต้องเลย อ่า not without weakness he can deal massive damage a single เข้าเกมเถอะเสียเวลาอีนะครับ อ่าครับ นี่ครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล่นครับ อย่าเพิ่ง อ่า นี่ครับ นี่เป็นงี้ครับ นี่ เป็นลูกบอลนะครับ เป็นสายฟ้านะฮะ แล้วก็เป็นตัวมันนะ แล้วก็กำลังกำลังเจาะเล็บ เอ้ย เจาะมือ เอ้ย ทุยนะฮะ มีแพนด้าก็แม่ง แม่งอย่าแย่งซีนดินะครับ ก็เนี่ย จะเป็นอย่างนี้นะครับ การเคลื่อนที่ เอ่อ อะไรต่างๆนะฮะ คือสว่านจะไม่หมุนนะครับ เออ สว่าน เออ สว่านนั่นแหละแม่ง <laughs> เนี่ย มันหมุนตอนเคลื่อนที่ที่แม่งแปลกนะฮะ โอเคครับ ทีมงานเราพร้อมแล้วนะฮะ ยืนอยู่กันเป็นงี้ <laughs> นะครับ เป็น เป็นแท้งก็ตัวเปิดนะครับ มานามันก็ ข้อเสียตัวนี้มีข้อเสียตัวนี้คือ ค่อนข้างจะน้อยนะครับ ก็คืออย่างแรกคือ ตีธรรมดาอาจจะไม่ค่อยแรงนะฮะ แรงอยู่นะครับ ทุยนะฮะ ไม่รู้ครับมั่วนะฮะ วิ่งนี่สองร้อยเก้าสิบหน่วยต้นเกมนี่ถือว่าช้านะฮะ เนี่ยสองร้อยเก้าสิบหน่วยสามร้อยนะครับ ในเรื่องของมานาผมว่ามันมันเป๊ะอะ จากอันนี้ใช้ร้อยอันนี้ใช้ห้าสิบอันนี้ใช้ร้อยห้าสิบคือมันจะเหลือ คือมันจะเหลือให้เราห้าสิบเอ็ดนะครับ ก็คือแบบแม่งเป๊ะสัตว์นะฮะเออนะไม่ไม่เป๊ะนะ เหลือห้าสิบ นะครับ คือแม่งคือเหลืออีกเยอะนะ อ่ะ เราจะมาเริ่มที่ท่าแรกกันนะครับ คือ Rocket Drill นะฮะ คือ คือจรวดสว่านนั่นเองนะครับ ถ้าแปลเป็นไทยนะฮะ Target and Area ครับ ก็คือเล็ง กด Q ปุ๊บ เนี่ยฮะ มันก็จะ เอ่อ เล็งนะครับ เล็งว่าเราจะยิงไอ้สว่าน ไอ้ตรงเนี้ยไปตรงไหนนะครับ นี่ครับ ปึ้ง คือสว่านไอ้เส้นนี้จะอยู่ได้หกวินาทีหลังจากที่เรายิงไปนะครับ พอคลิกเราก็จะยิงครับ พอไอ้คนที่โดนเนี่ย ความเร็วในการเคลื่อนที่จะ ถูกลดลงนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สองวิ กดอีกครั้งเพื่อ เพื่อพุ่ง เพื่อพุ่งตัวเราไปนะ โอ้โห อ่า รู้สึกว่าปอดมีปัญหานะฮะ อีนะครับ หาเคี้ยวหนมก่อน อ่ะ ครั้งแรกอะ ครั้งแรกโดนห้าสิบ พุ่งไปอีกโดนห้าสิบ อ่า แล้วก็จะโดน หนึ่งจุดห้า วิสตัน แต่ว่า ถ้าเป้าหมายเดิมโดนซ้ำกันสองครั้งอ่ะ ครั้งที่สอง ครั้งที่สองจะทำความเสียหายแค่ครึ่งเดียวนั่นเองนะครับ นะฮะ เนี่ย ความกว้าง ความกว้าง สองร้อย ระยะ เจ็ดร้อย นะครับ ก็ยิงปึ๊ก นะ กด คิว อีกครั้งก็จะพุ่งไปนะ แล้วก็ติดสตัน นั่นเองนะครับ
Protocol. Happy. I'll oblige.
คือครั้งที่สองจะโดนนิดเดียวใช่ไหม ก็เนี่ย อันนี้ อันนี้จะให้ให้ลองเปรียบเทียบดูนะครับ แอคเคิร์ดนะครับ มี เอ่อ สองจุด อัตรารีเจน สองจุดหนึ่งเจ็ด นะ เวลเจ็ดเท่ากัน ตัวแรก ตัวแรก ตัวแรกให้โดนแค่สว่าน เอ้ย ตัวแรกโดนสองกับตัวที่สองโดนหนึ่งนะครับ ก็ นะพุ่ง แล้วก็พุ่งอีกทีครับ อ้าว fail fail
I'll oblige. Lock in place. Responsive. As you command.
ครั้งครั้งที่สองโดนครึ่งเดียว ก็เนี่ยเนี่ยเลเวลสี่ดิ เนี่ยปึกปึก นี่คือหนึ่งชุดนะ
Lock in place. I'll oblige.
แต่ถ้าเป็นงี้ งี้
Lock in place.
แค่ผิด <laughs> แม่งโดน อ่ะ
I obey the will of Hellbroune. Lock in place.
โดนคือโดนแค่หนึ่งบล็อกนะ
Protocol responsive.
อันนี้หนึ่งบล็อกเหมือนกันแต่ครั้งที่สองโดนครึ่งบล็อก
As you command. Lock in place.
โอเค โอเค จบ <laughs> อ่ะก็ท่าที่สองครับ Head Smash นะ หรือว่าหรือว่าหัวชนนั่นเองนะครับ อันนี้เป็น Magic นะว่าเวท อันนี้เป็น Mix Damage Mix Damage น่าจะเป็น damage ผสมนะ ก็เอ่อประมาณว่ากายภาพกับเวทรวมกันนะครับ คือกดแล้วก็จะหัวชนตึ้งนะฮะ ตาม damage ที่กำหนดไว้ครับ คือ คือคลิกเล็งว่าเราจะเอาตัวไหนนะฮะ แล้วก็คลิกใส่ครับ เอาหัวโขกนะฮะ แล้วร้อยห้าสิบ damage เนี่ย จะโดนศัตรูแล้วก็ตัวเราด้วยนั่นเองนะครับ มันก็บอกว่า เอ่อ เอฟเฟกต์เนี่ยฆ่าเราไม่ได้นะครับ คือชนปุ๊บโดนร้อยห้าสิบเหมือนกัน แต่คงไม่เข้าเต็มๆหรอก เกาะสองอันนี้จะช่วยไว้นะฮะ นี่ไอ้สัตว์ <laughs> skill สามครับ Lodestone Plate นะฮะ เป็น passive นะครับ ถ้าศัตรูโจมตีเรานะฮะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่เราได้รับก็จะมา heal ให้เรานะครับ นะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะฮะ
What commands did Repulsor give?
พออัพ พอเราอัพ skill นี้แล้วเนี่ย ก็จะมีไอ้วงวงมีไอ้โล่เล็กๆนะฮะ
Directive will be accomplished.
สังเกตนะครับสังเกต เดี๋ยวนะขอเวลา อัพ โอเคครับทีมงานเราพร้อมแล้วนะฮะ
Will of the Master.
จากนั้นวิ
What commands did Repulsor give?
นะฮะถึง skill สาม นะครับก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับก็จะฮิวให้เรานะฮะ แล้วมันจะมีอยู่ เอ่อ เนี่ย สี่ชาร์จนะครับ ก็เนี่ย อยู่ที่ skill level ด้วยนะ หลายคนว่าตัวชื่อนี้แม่งถึกนะครับ ถึกเพราะ เอ่อ skill สามนั่นเองนะฮะ นี่ครับ อันนี้ อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่อัพ skill อะไรนะ ไม่มีท่าสามนะ อันนี้มีท่าสามนะครับ นี่ฮะ แล้วเป็นอันนี้ นี่มัน มันจะคือ มันจะฮิวกลับมานะครับ มันก็ว่าตัวเหี้ยนี้แม่งถึกใช่ไหมเลย อะไรนี้นะฮะ ก็
Protocol.
นะครับ นี่ฮะ
Request.
ปึ๊ก ขึ้นมาใหม่
Assign target.
ก็ยิง อ้าว เอาใหม่ ยิง ยิง อ้าว เลือดเด้งกลับมาครับ นี่ครับ เป็น เป็นเหตุที่ว่าเชี่ยแม่งถึกชิบหายอะไรอย่างนี้นะ อ่า มันก็มีเงื่อนไขของมันนะครับ
I obey the
ไป กลับ
will of Hellbourne.
ไป กลับแล้วละ โอ้ย ไอ้เชี่ยไหนช่วยแล้ว เนี่ย
Directive will be accomplished.
ตอนจะทำตอนไม่ทำนี้แม่งไม่ชวนนะครับ นะ เอ่อมาที่สกิล ultimate ครับ Shatter Storm นะฮะ Active ครับ กดใช้ครับ แล้วเราก็จะได้ เอ่อ ได้รับภูมิคุ้มกัน damage นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ป้องกัน damage ที่ได้รับนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวินาที ถึง ห้า วินะครับ ก็คือ แล้วก็หลังจาก ห้า วิ โหลด Lodestone ก็จะระเบิดครับ และในพื้นที่นั้นน่ะ ก็จะโดน สองร้อยเจ็ดสิบห้า damage ผสมนะ mix damage แล้วก็ทำให้ไอ้รอบข้างเราได้รับวิ่งช้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โดน buff Shatter Storm นะ อธิบายยากว่ะ <laughs> buff ไอไอผลกระทบ Shatter Storm เนี่ย จะทำให้ จะทำให้ได้รับกายภาพกับทางเวทเนี่ย เต็ม max ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ นะ เนี่ยครับ เนี่ย damage taken to have ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ เกาะกับเกาะกันเวทคือไม่สนครับ มึงโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนะ คือหลังจากที่ Lodestone ใช้นี่คือมึงเป็นก้างเลยนะฮะ เนี่ย
Mission accepted.
อ่ะ อันนี้ยืนตรงนี้ แปะ นี่ อันนี้ก็ห่างมาหน่อยนะครับ กดใช้ครับ
Protocol Armor Shredder initiated.
นะอันนี้คือเกาะครับ
Be assimilated.
สี่ห้า อึง
Armor assimilated!
เป็นก้างเลยครับ และไอ้นี้ อันนี้โดน buff ครับ คือจะโดนโจมตีแรงขึ้นนะครับ
Commands that repulsive.
ก็อ่านะ เอานะ ต้อง ต้องสังเกตดูให้ดี อ่ะ อ่ะ เดี๋ยว อันนี้ อันนี้ทดสอบนะครับ อันนี้ตอนไม่โดน ulti ใช่ไหม เข้าแค่นี้ เนี่ย หนึ่ง หนึ่งคืบกว่านะ เกือบครึ่งนะ จำไว้ครับว่าเกือบครึ่งนะ แต่ถ้าโดน ulti ของอันนี้แล้วเนี่ย
Initiated.
นะ
Assign target. Armor assimilated!
นี่โอ้ย เท่านี้ครับ นะ เนี่ยฮะ ขนาด อันนี้ขนาดผมรีเลือดกลับมาใหม่แล้วนะฮะ นะ มันจะ มันจะทำให้โดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เนี่ย มีเท่าไหร่ครับ มี เอ่อ เท่านี้ก็โดนเข้าไป เอ่อ ห้าร้อย นะ อ่า มัน
I obey the will of Hellborn.
โล Lodestone ใช่ไหม
Quest. Assign
อันนี้เดี๋ยวลอง ลองแชนตีเลย
Protocol. Armor Shredder initiated. Illusion will be assimilated.
นี่ครับ
Armor assimilated!
อึ้งครับ เต็ม เจ็บครับ เพราะ Lodestone แม่งเป็นก้างครับ
I obey the will.
นะฮะ อันนี้ไม่มี skill สาม
Quest.
แล้วถ้ามี skill สามล่ะนะ
Direct
ถ้ามี skill สามล่ะ
initiated.
Armor assimilating!
skill สามก็จะช่วยไว้ครับ แล้วก็ เนี่ยครับ คืออา มาดอนมอริเคนแข็งแข็งตัวแข็งแข็งนี้เจอ
I obey the will of Hellborn.
ulti เข้าไปนี้กระดาษเลยนะครับ
By the will of the Masters.
รวมทั้งตัวเราด้วยนะเพราะว่าเราใช้เกาะเรานะครับ ระเบิดเกาะกู แล้วเกาะมึงก็จะแตกเย่นะ ประมาณนี้นะครับ ส่วน
Directive will be accomplished.
วิธีการ combo นะครับ ผมก็ว่ามัน
Protocol. Request.
ง่ายๆ โอเคโอเคนะฮะ
Assign target.
คือการ up skill ผมก็อาจจะใครอยากเล่น damage หนักก็หนึ่งสองไปเลย แต่ถ้าใคร safe safe ก็ up สามไว้หนึ่งนะครับ เวลหกก็ up ตามปกตินะฮะ วิธีการ combo ก็อย่างนี้ครับ
Protocol
ยิงมันก็จะตี
responsive.
creep แล้วก็ยิงไป
As you command.
ปึก ก็ stun
Lock in place.
เอาหัวโขก
Auto set at maximum.
นะ แล้วก็ จิ้ม จิ้มครับ มีแค่นี้ครับ
Protocol happy.
combo เขามีแค่นี้นะฮะ
I'll oblige.
แต่ถ้ามี ulti ด้วยเนี่ยก็
Protocol vengeful.
คือเราอาจจะไปหลบในป่า ก่อน
The Legion will be assimilated.
นะครับ หรือว่า
Armor shredder initiated.
ชาร์จรอ สอง สาม สี่
Lock in place. Armor assimilating.
ปึ้ง
Mission accepted.
นะฮะ ยิ่ง ยิ่งโดนหลายตัวยิ่งดีครับ นะ
Will be accomplished. Protocol
นะฮะ เดี๋ยวครับ เนี่ยเวล
responsive. As you command.
ยี่ห้า ห้า มีสี่เม็ดนะครับ
What commands did Repulsor give?
เนี่ย ปึ้ ง ย้อนกลับมาอีก เนี่ย จะเห็น จะสังเกตเห็นว่ามันจะย้อนกลับมานะ เนี่ยครับ เนี่ย ทำไมถึกว่าเนี่ย ก็คือท่าสามมันนั่นแหละนะ แล้วก็
I obey the will of Hellborn.
ไอ้ ไอ้ ที่ว่าจะได้รับภูมิคุ้มกันหรือว่าป้องกัน damage ทุกๆวิเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ครับ อธิบายยากหน่อยนะ <laughs> อันนี้เดี๋ยวผมจะฉายแบบ slow แล้วกันนะ ทุกคนก็ต้องออกไปก่อน ฉายแบบ slow นะ
Protocol vengeful. Mission accepted. The Legion will be assimilated.
เออเราอยู่กันในแบบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่า ศูนย์จุดสองห้า นะ พอเรากด R ปุ๊บ เอาละครับ เนี่ยครับ เนี่ย อันนี้คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของการกัน damage นะครับ นะฮะ ไม่เข้า ไม่เข้าครับ เข้าเต็มเต็ม <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ คือแรกๆไม่ถึกครับ เนี่ย แรกๆจะไม่ถึก เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย แรกๆไม่ถึก เนี่ย แรกๆไม่ถึก นะฮะ สังเกตได้เลยครับ แรกๆไม่ถึก แต่พอเลขสี่เลขห้าเนี่ย ยิงไม่เข้าครับ เนี่ย เลขสี่เนี่ย โอ้โห ลดเท่าจิมมดครับ ห้าปุ๊บแตกครับ กูกระดูกเจ็บเลย ก็ เพียงเท่านี้แหละครับ
Assign target.
กดครับ
Directive. Armor shredder initiated.
เข้าไปหลบ เข้าไปหลบครับ
Mission accepted.
Lock in place.
อ้าวเฟลไอ้สัตว์
Limits.
<laughs> เอาใหม่
Armor shredding initiated.
คือถ้าอันนี้คือร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แบบเพียวๆเลย ตูม ตูมหัวชน
Lock in place. As you command.
โดน สี่ร้อยยี่สิบ เต็ม จิ้ม จิ้มสัตว์ โอเค จบพอ
Directive will be accomplished.
<laughs> ไปกลับบ้าน
Protocol secure. Happy. I'll oblige.
ก็ โอเคครับ นะ
Directive will be accomplished.
ส่วนการออกของก็มี Codex นะครับ Codex เพราะว่าอาจจะจิ้มเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ จากที่โดนก่อแตกนะเล่นเป็นแทงนะครับ ไอ้ที่มี blink เนี่ย ก็คือ blink ไป คือเราชาร์จ ulti แล้วสามารถ blink ไป ulti ใส่หน้าได้นั่นเองนะ ได้นะครับ มันทำได้นะ คือชาร์จแล้วค่อย blink นะ อืม ประมาณนี้นะครับ คือการ combo ก็เห็นแล้วมันก็โอเค ครับ ผมว่าผมถือว่าเป็นตัวที่โอเคนะครับ นะ ทำให้ศัตรูบางได้ด้วยนะ แล้วมันแลกมาด้วยเงื่อนไข แล้วก็ถึกพอสมควรครับ เพราะมีท่าสามนะ อ่า คือดีกว่าไอตัวกินเด็กเยอะเลยครับ ไอตัวกินเด็กนี้ จะเก่ง เก่งหนึ่งหนึ่งนะ ไอตัวนั้นไม่ได้ทำอธิบายไว้นะ ไอตัวกินเด็กนะครับ หรือว่าทำไว้ไม่ครบก็เลย เอ่อ ยกเลิกไปก่อนนะ เออ ก็ เนี่ย ปิ๊บ
Mission accepted.
หกวิ พุ่งไป
Through my masters. Protocol responsive. As you command.
<laughs> เวียนหัว ไอ ไอวงวงเนี่ยนะ โอเคครับ ก็
Armor shredding initiated.
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมโดยตลอดด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ